ผมไม่แน่ใจน่าจะแบบคนละคนละสไตล์คนละแบบใช่ใช่
แต่อย่างณเดชน์ก็คือบอกว่าอีกสองปีใช่ไหมคะ
ที่เราหลุดปากว่าปีหน้าคือไม่จริง
คือ คือจริงๆแล้วเราก็ดูไว้ไว้กระจายกระจายครับตัวเลิกตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเรื่องงานเรื่องอะไรนี้ด้วยว่าว่าจะมันจะยุ่งขนาดไหนจริงๆเราก็ไม่อยากแบบแต่งแล้ววันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่เนาะผมว่ามันก็ต้องมีเวลาที่จะแบบเอ่อพอแต่งเสร็จก็อาจจะเอ่อไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยผมว่ามันมันน่าจะเป็นเป็นแบบนั้นมากกว่า
ตอนนี้
พอตัวเลือกมันเยอะมันตัดกลัวตัดสินใจยากไหมครับณเดชน์
บอกว่ากัน
ผมว่า ไม่ยากครับแต่ตอนนี้ option มันเยอะเราก็เลยแบบแบบยังยังไม่ได้ลงตัวอะไรมากยังไม่ได้แบบว่า
ยัง option นี้คืออะไรบ้าง
เอ่อสถานที
สถานที่เวล่า
เอ่อช่วงเดือน เอ่อหน้าฝนก็ไม่ได้อีกใช่ไหมมันมันก็แบบ
อยากเอาดอใช่ไหม
สำคัญใช่ใช่
กระเทยคิดอะไรอ่ะ
ความต้องการของเรา
อาจจะต้องมีการเถียงกันนิดนึง
อ๋อ เออเราก็คุยกันนะครับแชร์กันแบบไอเดียสมมติว่า search ใน Pinterest ว่า
ไม่เคยเลย
อยากแบบดูอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้โต๊ะอยากเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยของตกแต่งอยากเป็นอย่างเงี้ยก็แบบมี cap cap ไว้ save ไว้แล้วก็เอามาแชร์กันอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรที่คิดตรงกันแล้วบ้างตอนนี้
จริงๆเอ่อ ธีมธีมงานหรือว่าแบบแบบเสื้อผ้าที่เราแบบดูเป็นไอเดียอะไรเงี้ยก็ก็ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันตรงกันผมว่า
เราต้องมีเพลงไหมว่าจะไม่ให้ญาญ่าเห็นชุดเราก่อนหรือญาญ่าไม่ให้ให้เห็นเราเห็นชุดเขาก่อน
อันนี้ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเพราะว่าพี่หมากก็ก็เห็นชุดคิมไม่ได้ ผมก็ต้องแบบตอนตอนที่ไป วันซ้อมก็ต้องแบบ ให้พี่หมากไปหลบอยู่ในห้องแล้วก็คนก็ขนชุดคิมขึ้นไปบนบนบนห้องอะไรเงี้ย
ขนาดนั้นเลย
อันไหนที่มัน safe
ใช่ใช่
ถือเป็นเคล็ดเหรอหรือว่ายังไง
มันเป็นเหมือนธรรมเนียมว่าแบบจะต้องเห็นเจ้าสาวแบบแบบพร้อมแบบ
อ๋อ
สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อันไหนที่แบบว่าความคิดของเรากับย่ามันตรงกันแล้วมีมีส่งให้พี่หมากคร่าวๆไหมครับว่าเอ้ยต้องต้องแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
ยังครับแต่แค่แบบพอไปงานพี่หมากแล้วก็เห็นว่าแบบเบื้องหลังการทำงานมันเป็นยังไงก่อนที่จะแบบจะเห็นแบบภาพสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานกันหนักนะแบบวางแผนกันหนักมากๆเหมือนกันทั้งพี่หมากทั้งคิม
moment ฉลองของเราหลังหลังจากที่จบจากงานแต่งแล้วไปล่องเรือกันอะไรเป็นยังไง
ใช่ก็ล่องเรือเกือบทุกวันเลยครับ ไปเที่ยวไปทัวร์ ไปแบบอะไรเงี้ยก็โอเคฮะมีความสุขดี
แล้วญาญ่าบอกว่าขอขอของขวัญเราเป็นการถ่ายรูปเจ็ดรูปคือยังไง
ก็น้องบอกว่าเดี๋ยวมาทริปเนี้ยอยากจะถ่ายรูปแบบนี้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 นะอะไรเงี้ยก็เริ่มจากรูปแบบคิม
อ่า มี reference ให้เออ
ที่เป็นหน้าผากชนกันใช่ไหมนี่เขาก็แบบอยากถ่ายกับคิมแบบนี้อยากถ่ายแบบนี้แบบนี้เราก็แบบถ่ายให้อะไรเงี้ย เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
เป็นเป็น feel ไหน
เขาพอใจทั้งเจ็ดรูปไหมคะเขาพอใจทั้งเจ็ดรูป
ฮะ ก็น่าจะพอใจอยู่นะ
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนน้องเคยบอกว่าทะเลาะกับณเดชน์เรื่องถ่ายรูปเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันบ่อยที่สุด
คือบางทีเราก็เราคิดว่าเขาเราเวลาเราถ่ายเขาอ่ะเขาก็สวยทุกรูปแหละ
อ่า
แต่เขาก็จะรู้สึกว่ารูปแบบเนี้ยเขาสวยกว่ามุมแบบนี้เขาสวยกว่า angle นี้เขาสวยกว่า
สวยเขาสวยเรา
ตรงนี้ขาเขาใหญ่ไป
เออ
ตรงนี้เอ่อเอ่อตัวเขาเบี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เราเราก็ไม่ได้หือไม่ได้อือนะแล้วก็ได้ครับโอเค baby โอเค baby อะไรเงี้ย
เห็นว่ามีข้อตกลงกันเลยด้วยถึงขั้นบอกว่าไม่ไม่ให้พูดกัน
ถ่ายให้ แต่ว่า
อะไร หมายถึงว่าแบบไม่จะแบบจะไม่ทะเลาะกันด้วยว่าฉันไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยให้เก็บไว้ในใจ
เรื่องถ่ายรูป ไม่นะเขาก็บอกนะว่าไม่เอาแบบนี้ <laughs> ย่าบอกไม่ชอบแบบนี้
เออ
ถ่ายอีกให้หน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็พูดน่ารักนะไม่ได้แบบว่าเธออะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ก็ถ่ายให้อีกหน่อยถ่ายอีกหน่อยอะไรเงี้ยบางทีผมก็แบบเสนอหน้าขอถ่ายเองอะไรเงี้ย
อ่า ยากไหมถ่ายยาย่ายากไหม
เออ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เพราะว่าเขาสวย
ไม่ยาก
แต่สิ่งที่ยากคือทำให้เขาเขาชอบใช่ไหม
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองพี่ ใช่ใช่เราเราก็อยากทำให้เขาประทับใจว่าแบบว่าเออเราก็ทำหน้าที่ของตากล้องให้ดีนะอะไรเงี้ย
ที่ไม่ยากเพราะอะไรคะณเดชน์
ฮะ
ที่ไม่ยากเพราะอะไรคะ
ไม่ยากเพราะว่าเราเราก็เต็มใจที่จะทำให้เขาอะไรเงี้ย
ความสวยของเขาด้วยหรือเปล่า
เรา
เราก็ชอบชอบผมมองด้วยตาเปล่าดีกว่าครับไม่อยากมองผ่านกล้อง
อ่า เรารู้มุมสวยของเขาไหมว่าเขาสวยมุมไหนหรือเขาแบบมั่นใจมุมไหน
ฮะ ผมมาชอบตอนเขาไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไร ครับ
แต่เขาล่ะ
ผมชอบเขาแบบธรรมชาติมาก
แต่เขาล่ะ
เขาผู้หญิงก็ต้องแต่ง เราก็น่าจะชอบแบบที่เขาแต่ง
เออ
พร้อมสวยอะไร
เออ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็มีมุมไม่รอดเหมือนกันแบบอะไรที่มาจากใต้คางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
มีไหมเคยแกล้งเขาด้วยมุมแบบนั้นไหม
ก็ก็ก็มีก็มีครับ
เออแล้วทำยังไง
ก็
ลบ
เราไม่เราเราก็ไม่ได้ไปลงอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายเล่นๆเก็บไว้
อ่า เออเก็บไว้ดูเวลาเครียด
เก็บไว้ดู เอาไว้ตั้งเป็นเดสก์ท็อปมือถือ
ๆอ่ะจริงเหรอ ทุกวันนี้มีแบบรูปเดสก์ท็อปเป็นรูปหน้ายาย่า
รูปรูปนี้ตอบเป็น
<laughs> มีมีมี
เออ
อืม
เอาเรื่องงูไหม
งู
งูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้านแม่
เออที่
งูเข้า
อ๋อ
แม่บอก
บ้านแม่
งูเห่าพี่
เออแล้วแม่แม่ไม่กลัวเลยเหรอ
เออ
ไม่ไม่ แม่ก็ไปมูเตลูต่อ
อ่า
บ้านเลขที่เท่าไหร่
ไป
บ้านเลข
หลายคนอยากรู้
ตีไปตีเลขต่ออะไรกันนะฮะก็ตามสไตล์ผู้ใหญ่อะเนาะ
ที่อะไร เออ แต่แม่ได้ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือน
โอ้
วันที่หนึ่งนี้น่าจะรู้
คนถามบ้านเลขที่เยอะเลย
ใช่ใช่ ก็ บ้านที่กรุงเทพครับบ้านที่กรุงเทพใช่
บ้านหลังใหม่เลยเหรอหรือว่าหลัง
จริงๆมันมีงูงูเขียวด้วยครับแต่ว่าตัวเล็กๆเองนะคือจริงๆมันเป็นหน้าฝนด้วยน้ำท่วมก็คงเขาคงจะไปหาที่อยู่ใหม่อะไรเงี้ยอืม
ไม่ได้กลัวหรืออันตรายหรือมันมาถึงในบ้านเคยมีไหม
ก็จริงๆอะกลัวกลัวว่าจะเข้าบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เห็นเขาแล้วเขาน่าจะมุดลงดินลงอะไรไปแล้ว
แต่ยังไม่เคยถึงขั้นเข้ามาในบ้านเลย
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยมีหมาอยู่มีเย็นๆอยู่
อ๋อ
แต่แม่ก็เก่งนะแม่ไม่กลัวงูเลย
แม่แบบว่าถ่าย
เออ
เออ
แม่แบบว่าแม่เอาไปตีต่อ
เคยได้ไหมเคยได้ไหมเพราะว่า
บอกเลขไหมคะแม่บอกเลขไหมคะ
แม่ซื้อเองไม่ค่อยถูกแต่บอกคนแล้วก็ถูกครับ
โอ้
เราต้องตามไหมครับ
ฮะผมไม่ไม่ค่อยเลยไม่ไม่ใช่สายนี้
ต้องตาม โอ
เออ้โอเคนะคะ
ก็ไปถือบ้านเลขที่เอาเองใช่ไหม
ครับผม
โอ้
ไม่แต่คนที่อยากได้ที
อยู่นู้น
<laughs>
คนนู้นค่ะ
อ่านเรียบร้อย
โอเคนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณค่
บอกให้
ณเดชน์
ขอบคุณครับ
ะเดี๋ยวหลังไมค์
อาถ่ายรูป
ครับ
ที่เขาซ้อซ้อแต่เขาอยากได้
นี่เกิดอะไร
ไม่ไม่หลุดเลยสักไม่
ไม่เขาคอนี้ไไทยรัฐไงไทยรัฐไทยรัฐอยากได้เลข ณเดชน์ค่ะณเดชน์ต้องพี่นะคะหนึ่งสองสาม พอจับแล้วปล่อยไหมจับหรือปล่อยมันไปเลยไม่ได้จับ
อะไรงูอะไม่ได้จับครับมันมันหายไปหลังบ้านฮะ
เอาพี่แม่กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
แล้วเด็กต้องนี้นะ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวณเดชน์เขาหันมาหาพี่นะพี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านหลายช่อง
ณเดชน์ค่ะหนึ่งสองสาม ณเดชน์พี่ใส่ตาแป๊บนึงจ้าโอเค
ณเดชน์ทางนี้ด้วยนะแล้วก็ทางนู้น